โยโยโยสวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์ครับคลิปแรก3คู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษจัดไปนะครับไปเริ่มที่เวลา 3 ทุ่มแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับลีดอันดับ 17แมนซิตี้79 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มเวสต์แฮม 3-0 นะครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าต้องเช็คเควินเดอบรอยเหมือนเดิมนะครับที่เหลือแกนหลักแบร์นาโดโรดี้กุนโดกันแนวรุกมาเลสกรีลิตเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับนี่เป็นแกนหลักที่น่าจะลงแน่ๆครับเจอกับลีดส์30 แต้มหนีตกชั้นนะครับ ถือว่าเป็นการประเดิมเกมแรกของบิ๊กแซมด้วยครับเกมล่าสุดเนี่ยบุกแพ้บอลหมัด 1-4 นะครับแกนหลักก็มีเวสตันแม็กเคนนี่ซัมเมอร์วิลริฟิตยอนโตแพทริกบัมฟอร์ดนะครับเกมแรกเจอกันแมนซิตี้บุกชนะ 3-1 คู่นี้ก่อนเกมแมนซิตี้เป็นต่อบานเบิร์ดแน่นอนนะครับเอาง่ายๆสถานการณ์เนี่ยแมนซิตี้นำอาร์เซนอล1แต้มแข่งน้อยกว่า1นัดด้วยนะครับถ้าชนะจะฉีกออกไปในขณะที่ลีดหนีตกชั้น5นัดหลังสุดเก็บได้แค่แต้มเดียวครับคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะเลยครับซิตี้การันตี2ลูกเชียร์ซิตี้ที่2ประตูนะครับการันตีเป็นลุ้นเม็ด3เชียร์ซิตี้ครับ คู่ต่อมาเวลาเดียวกันนะครับไปดูท็อตแนมฮอสเปอร์จะเปิดบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซสเปอร์54 แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้ลิเวอร์พูลมา 3-4 นะครับคืนวันนี้ตัวเจ็บเหมือนเดิมอีฟบิซูมาโรดิโกเบนทันกูครับดังนั้นเปียคอยเบียบคุมตรงกลางแนวรุกตามข่าวน่าจะเลือกลิชาลิสันซนเฮืองมินและแฮร์รี่เคนนะครับทำให้เดยันครูเซฟสกี้อาจจะต้องรอโอกาสที่มานั่งสำรองเจอกับพาเลส40 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเวสต์แฮม 4-3 นะครับรอยฮอดสันไม่มีเจมส์ทอมกินนะครับที่เหลือตัวหลักชิคดูคูเร่ไมเคิลโอลิเซอร์บริฟิตซาฮาออสเน่เอดูอาเหมือนเดิมครับเกมแรกเจอกันสเปอร์บุกถล่ม 4-0 นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้สเปอร์เป็นต่อแน่ครับเอาง่ายๆพอพาเลซชนะเวสต์แฮมเกมที่แล้วเนี่ยสถานการณ์ลอยตัวเลยครับไม่ต้องลุ้นดิ้นรนอะไรแล้วนะครับในขณะที่สเปอร์เอาง่ายๆว่า4นัดหลังสุดเก็บได้แต้มเดียวครับแต่ว่าหลายๆเกมก็พยายามจะ comeback แต่ทำไม่ได้นะครับเกมแบบนี้ผมว่ากลับมาเล่นในบ้านแล้วสเปอร์จำเป็นต้องชนะในเกมนี้แล้วครับเจอพาเลซที่ค่อนข้างลอยตัวครับวัดใจสเปอร์ครับจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูเก็บ3แต้มนะครับ ปิดท้ายเวลา3ทุ่มอีก1คู่ครับไปดูบอลหมัดอันดับ13จะเปิดบ้านเจอกับเชลซีอันดับ12ทั้ง2ทีมมี39คะแนนเท่ากันแต่ว่าประตูที่เสียเชลซีดีกว่านะครับบอลหมัดเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มลีด 4-1 ครับแกรี่โอนิลก็มีผู้เล่นตัวหลักอย่างเจฟเฟอร์สันเลอร์มาฟิลิปบิลลิงดังโกออตตาร่ากองหน้าโดมินิกโซลันกี้นะครับเจอกับเชลซีเกมล่าสุดเนี่ยบุกแพ้อาร์เซนอลมา 1-3 นะครับตัวหลักก็เอนโซเฟอร์นันเดส กองเต้ โควาซิตนะครับแนวรุกน่าจะได้เห็นมาดูเอเก้ที่ยิงประตูได้นัดที่แล้วเล่นกับจอเฟลิกและคายฮาวเวิร์ดครับเกมแรกเจอกันเชลซีเปิดบ้านชนะ 2-0 นะครับแน่นอนก่อนเกมเชลซียังบุกมาเป็นต่อครับน่าสนใจครับลัมพาร์ดพาทีมแพ้ 6 เกมรวดในทุกรายการในขณะที่บอลหมัดของแกรี่โอนิลครับสถานการณ์ลอยตัวเลยครับไม่ถึงกับต้องดิ้นรนหนีการตกชั้นแล้วครับชนะ 4 จาก 5 เกมหลังสุดผมดูแล้วเนี่ยเล่นสบายกว่าด้วยครับเล่นในบ้าน เชลซีชั่วโมงนี้ยังสับสนในแท็กติกเลยครับผมว่าเกมแบบนี้วัดใจบอลหมัดในบ้านนะครับไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับสรุป 3 ทีมในคลิปแรกชอบไปที่แมนซิตี้ท็อตแนมฮอสเปอร์และบอร์นมัธนะครับและเดี๋ยวเจอกันในคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย